ร้านบ้านปัญญานะคะ วันนี้นะคะมีมาให้ดูกันอีกแล้วนะคะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นไม้สักแท้ 100% นะคะคุณผู้ชม ตัวนี้นะคะรับน้ำหนักได้เนี่ยประมาณ200 กิโลกรัมเลยนะคะ เนื่องจากว่าโครงสร้างเขาแข็งแรง หน้า top ตัวนี้ เป็นไม้สักที่หนาประมาณ 1 นิ้วนะคะ แล้วก็ขาเนี่ยเป็นไม้สักตันขนาด3คูณ3นิ้วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้หน้าปกเนี่ยมีขนาด80 ยาวเมตร 20 นะคะสำหรับอันนี้เรามาตั้งคู่กับเก้าอี้รุ่นชินวานะคะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้ที่นั่งสบายแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมมันจะรับกับหลังเราแล้วก็จะมี armchair ที่สำคัญนะคะ โต๊ะเนี่ยเก้าอี้เนี่ยสามารถที่จะเอาเข้าไป ใต้โต๊ะได้นะนี่นะคะคือสามารถที่จะเอาเข้าแบบนี้ได้ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจะถูกออกแบบมาไม่เหมือนกันนะคะ บางรุ่นเนี่ยก็คือเอาเข้าไม่ได้ ตรง armchair มันจะไปยันกับตรงนี้นะคะเนี่ยแต่อันเนี้ยก็คือมัน เราออกแบบมาเนี่ยให้พอดีพอดีเข้าแบบนี้ได้นะคะเนี่ยเดี๋ยวให้พี่เขาเลื่อนเข้านะคะ ซึ่งมันจะประหยัดพื้นที่เราได้นะคะ อันนี้เอาเข้าให้สุดเลยค่ะ มันจะประหยัดพื้นที่เราได้ เหมาะสำหรับคอนโดหรือว่าบ้านที่แบบว่าเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะคะ แข็งแรงนะคะ อายุการใช้งานของไม้สักแท้เนี่ยก็หลายสิบปีเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าไงก็มาชมของจริงที่ร้านบ้านปัญญาได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่มากเลย สวัสดีค่ะ